คนเราถ้าพอในความต้องการก็มีความโลภน้อย เมื่อมีความโลภน้อยก็เบียดเบียนคนอื่นน้อย ถ้าทุกประเทศมีความคิด อันนี้ไม่ใช่เศรษฐกิจ มีความคิดว่าทำอะไรต้องพอเพียง หมายความว่าพอประมาณไม่สุดโต่ง ไม่โลภอย่างมาก คนเราก็อยู่เป็นสุข พอเพียงนี้อาจจะมีมาก อาจจะมีของหรูหราก็ได้ แต่ว่าต้องไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ต้องให้พอประมาณตามอัตภาพ พูดจาก็พอเพียง ทำอะไรก็พอเพียง ปฏิบัติตนก็พอเพียง ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชุดสะพานเดินเรือ รายการที่จะพาท่านไปกับราชนาวีไทย และเพื่อนร่วมทางแห่งท้องทะเล เพื่อพบกับความหลากหลาย ความหมายจากชีวิต และการบอกเล่าจากนักเดินทางที่มีศรัทธามั่น การเดินทางครั้งสำคัญไปกับสะพานเดินเรือ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสารคดีพิเศษ เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชุดสะพานเดินเรือ วิทยาการสำคัญอย่างหนึ่งที่เหล่าทหารเรือมีความจำเป็น และนำมาใช้ในภารกิจทั้งบนฝั่งและในทะเล ก็คืองานด้านอุทกศาสตร์ของราชนาวี จากสำนักงานแผนที่ทะเลในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จนมาถึงกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือในปัจจุบัน มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่เราจะนำเสนอแด่ท่านผู้ชมในตอนที่มีชื่อว่า ศาสตร์แห่งน้ำ อุทกศาสตร์แห่งราชนาวีไทย ขอเชิญท่านผู้ชมติดตามรับชมได้เลยครับ
ศาสตร์แห่งน้ำ อุทกศาสตร์แห่งราชนาวีไทย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระกรุณาธิคุณต่อราษฎรอย่างสูงสุด หาผู้ใดเสมอเหมือน ตั้งแต่เสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติ ทรงมีความห่วงใยในความเป็นอยู่ของประชาชน และเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนราษฎรในทั่วทุกภาค สำนักราชเลขาธิการเก็บบันทึกเกี่ยวกับจำนวนครั้งและระยะทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยือนทั้งในและต่างประเทศ จำแนกตามพระราชพาหนะ ข้อมูลเฉพาะห้วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครั้ง คิดเป็นระยะทางทั้งสิ้น แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสี่จุดหนึ่ง กิโลเมตร ไว้ดังนี้ หนึ่ง ทางเฮลิคอปเตอร์ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ครั้ง รวมเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสอง กิโลเมตร สอง ทางเครื่องบิน หนึ่งพันสี่ ครั้ง รวมเป็น สามแสนห้าหมื่นสี่ร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตร สาม ทางรถยนต์ เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ครั้ง รวมเป็น สามแสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยสิบหนึ่งจุดห้า กิโลเมตร สี่ ทางรถไฟ สิบหก ครั้ง รวมเป็น เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบหกจุดสอง กิโลเมตร ห้า ทางเรือ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง รวมเป็น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสามจุดสอง กิโลเมตร หก ทางเรือหลวงจันทละของกองทัพเรือ ยี่สิบสี่ ครั้ง รวมเป็น หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง กิโลเมตร การเสด็จพระราชดำเนินโดยเรือพระที่นั่งจันทระ ซึ่งเป็นเรือของกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือนั้น มีจุดประสงค์คือเสด็จเยี่ยมราษฎรตามหมู่เกาะต่างๆในอ่าวไทยและทางภาคใต้ของประเทศ เพื่อทรงให้เข้าใจถึงสภาพภูมิประเทศและสภาพความเป็นอยู่ของราษฎร และนำข้อมูลเหล่านั้นมาบริหารจัดการ โดยเฉพาะเรื่องของอุทกศาสตร์ เพื่อการชลประทานและเพื่อบรรเทาทุกข์ของราษฎร ทั้งในกรณีน้ำแล้งและน้ำหลาก ทรงศึกษาอย่างจริงจัง จนสามารถพระราชทานพระราชดำริและพระราชวินิจฉัยที่แม่นยำในการดำเนินโครงการต่างๆ เพื่อประชาชนของพระองค์ นับว่าทรงเป็นปราชญ์แห่งอุทกโดยแท้ปฐมบทแห่งกรมอุทกศาสตร์ แผนที่สยามประเทศที่ปรากฏรายละเอียดของอ่าวไทย เปโรไรเนล ชาวโปรตุเกส เป็นผู้ทำไว้เมื่อคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด หรือ สี่ร้อยเก้าสิบ กว่าปีมาแล้ว หลังจากที่โปรตุเกสเข้ายึดครองเมืองมะละกา และได้มีการติดต่อค้าขายกับกรุงศรีอยุธยา เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงการที่ชาวตะวันตกได้เริ่มเข้ามาสำรวจทำแผนที่ยังทะเลไทย นับเป็นครั้งแรกๆที่มีการนำศาสตร์แห่งอุทกมาใช้ในไทย อันเนื่องมาจากการที่ต้องติดต่อคบค้ากับชาติตะวันตกทางทะเลเมื่อมีการจัดระเบียบการสอนในโรงเรียนนายเรือของไทยที่นายพลเรือตรีพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงวางรากฐานหลักสูตรการเรียนใหม่เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง จึงปรากฏว่ามีการเรียนวิชาอุทกศาสตร์รวมอยู่ด้วยเป็นครั้งแรกในราชนาวีไทย ภายใต้ชื่อวิชา Hydrography โดยใช้ตำราเรียนเหมือนราชนาวีอังกฤษ หลังจากนั้นได้มีการจัดตั้งหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบงานด้านอุทกศาสตร์นี้ขึ้น จากสำนักงานแผนที่ทะเลในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จนถึงกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือเมื่อ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ กิจการที่สืบสานศาสตร์แห่งอุทกที่ยังรากมั่นคงขึ้นและอยู่คู่กองทัพเรือไทยปรากฏเป็นหลักฐานที่บอกเล่าถึงคุณค่าและอีกหลากหลายเรื่องราวสืบมา ปฐมบทแห่งกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือได้เริ่มต้นขึ้นสำรวจแผนที่สู่เส้นทางแห่งทะเล แผนที่สำหรับเรือของเราคลาดเคลื่อนไม่ตรง และทำให้เราพลาดจากร่องกลางที่ตรงกับสันดอน โดยเยื้องต่ำลงไปทางข้างทิศใต้ เซอร์จอห์น บาวริงบันทึกไว้เมื่อครั้งเดินทางเข้ามายังสยามประเทศโดยเรือแรตเตอร์ เมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด และอีกสิบเดือนต่อมาทางฝ่ายอังกฤษได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ส่งเรือซาราเซนมายังสยามประเทศเพื่อสำรวจแผนที่ทะเลในน่านน้ำไทย งานอุทกศาสตร์ยุคใหม่แบบตะวันตกได้เริ่มต้นขึ้น และอีกหลายครั้งต่อมาที่มีชาติตะวันตกมาสำรวจแผนที่ทะเล จนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ กัปตันลอฟตัส ซึ่งต่อมาได้รับพระราชทานเป็นพระนิเทศชลธี เจ้ากรมเซอร์เวย์ทางน้ำ นำเรือและนายทหารเรือในราชนาวีไทย ออกสำรวจแผนที่ทะเลในทะเลไทย และในยุคต่อมาเมื่อกองทัพเรือเริ่มมีบุคลากรที่เป็นคนไทยเป็นหลักแล้ว งานด้านอุทกศาสตร์ก็ได้รับการพัฒนาต่อเนื่อง
พญาราชวังสรรค์เนี่ยท่านเป็น เสนาธิการ กรม เสนาธิการทหารเรืออยู่ตอนนั้น ท่านก็เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ก็จะส่งคนไปเรียนไปเรียนเดนมาร์กตามที่เราเคยได้ได้รับความรู้ทางทางด้านปฏิบัติและ และวิชาการจากนายทหารเรือเดนมาร์กวิชา geodesy นี่มันสำคัญมากเพราะว่าเป็นหลักในการทำแผนที่บกแผนที่ทะเล
นักสำรวจแผนที่ทะเลคือหนึ่งในเรื่องราวที่เล่าขานกัน เพราะชีวิตของพวกเขาต้องผูกพันกับการเดินทางไกล เพื่อให้ได้มาซึ่งการทำแผนที่ทะเล หนึ่งในงานอุทกศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงเวลาที่เทคโนโลยียังไม่ทันสมัยเช่นในปัจจุบัน
ก็เรียกว่าลำบาก อย่างที่เรียกว่าอย่างสมมุติว่าเราจะออกไปหาเดินวงรอบตามตำบลที่ต่างๆหาต่างๆเนี่ยเช้านั่งเรือเล็กไปพอจะขึ้นฝั่งโดดลงน้ำก็ครึ่งเอวแล้ว ตัวเปียกทำงานตั้งแต่เปียกจนแห้งบางทีข้าวที่เตรียมไปด้วยเปียกไปด้วยนะ
การสร้างแผนที่เดินเรือภายหลังการจัดตั้งกรมอุทกศาสตร์ขึ้นแล้ว พลเรือตรีฟริส ทอมเซน นายทหารเรือเดนมาร์กที่ทางการไทยได้ว่าจ้าง ได้นำทหารเรือไทยออกสำรวจสันดอนปากน้ำเจ้าพระยา ทำให้เกิดการสร้างแผนที่เดินเรือของราชนาวีไทยแผ่นแรก ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด คือแผนที่สันดอนปากน้ำเจ้าพระยา และได้ถ่ายทอดวิชาการสร้างแผนที่ให้กับทหารเรือไทย จนอีกไม่กี่ปีต่อมาก็สามารถสร้างเองได้ทั้งหมด อย่างไรก็ตาม วิทยาการการสร้างแผนที่ทะเลจากชาติตะวันตกที่เข้ามาดำเนินการร่วมกับทางฝ่ายไทย ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนถึงในยุคสงครามเย็น
เรือรบอเมริกัน คือ ยู เอส เอส Maury เขาขออนุญาต รัฐบาลเพื่อเข้ามาทำแผนที่ในอ่าวไทยตามโครงการที่ร่วมกันของซีโต้การสำรวจของเขาเนี่ยใช้ระบบ SHORAN Short Range Navigation เพราะฉะนั้นเราก็บังเห็นการสำรวจด้วยอิเล็กทรอนิกส์ของเขาเนี่ยเป็นครั้งแรกเนี่ย
จนในยุคปัจจุบัน งานการสร้างแผนที่ทะเลหนึ่งในสาขาของงานกรมอุทกศาสตร์ ก็พัฒนามาถึงจุดที่ไม่ด้อยกว่าใครในภูมิภาค
ตั้งแต่ดั้งเดิมมาเนี่ยเราก็ทำแผนที่กระดาษ แม้ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้อยู่ แต่ในยุคที่เทคโนโลยี คอมพิวเตอร์เข้ามาเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลง อุปกรณ์แผนที่เดินเรือเนี่ยไปสู่แผนที่อิเล็กทรอนิกส์
ออกเรือเดินหน้าตามหาคำตอบ การศึกษาทะเลเพื่อรู้จักทะเล โดยมีวิทยาศาสตร์เป็นพื้นฐานได้ก้าวพัฒนาขึ้นเป็นงานด้านสมุทรศาสตร์ ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก หลังจากที่นาวาตรีหลวงชลธารพฤติไกรหนึ่งในบุคลากรสำคัญของงานอุทกศาสตร์กองทัพเรือ กลับจากการศึกษาที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดให้มีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับน้ำทะเล พืชและสัตว์ที่อยู่ในทะเล จนถึงบรรยากาศเหนือผิวทะเลในน่านน้ำไทย และได้พัฒนาตามความทันสมัยของวิทยาการด้านสมุทรศาสตร์ตามลำดับ
เราได้เริ่มมาพัฒนางานทางด้านสมุทรศาสตร์ เพิ่มขึ้นมา เพราะว่าเราได้เห็นความสำคัญของวิชาการสมุทรศาสตร์ และประเทศไทยเราไม่มีสถาบันสมุทรศาสตร์แห่งชาตินะฮะเพราะงานพวกนี้สมัยก่อนนั้นถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างจะ advance ก้าวหน้า
หนึ่งในเครื่องมือที่สำคัญสำหรับงานด้านสมุทรศาสตร์ก็คือเรือสำรวจ กรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือมีเรือสำรวจสมุทรศาสตร์ประจำการใช้ออกสำรวจต่อเนื่องมาตลอดจนถึงปัจจุบัน เรือหลวงพฤหัสบดีคือเรืออเนกประสงค์สำหรับงานอุทกศาสตร์ หนึ่งในเรือสำรวจขนาดใหญ่ที่ทันสมัยมากในปัจจุบัน ต่อขึ้นในประเทศไทยภายใต้ความร่วมมือกับภาคเอกชนอุตสาหกรรมต่อเรือของประเทศไทยและประเทศเนเธอร์แลนด์ รับมอบเรือและเข้าประจำการเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ท้องฟ้าอากาศไม่มีพลาดอุตุนิยมวิทยา งานอุตุนิยมวิทยาคือหนึ่งในงานอุทกศาสตร์ ด้วยในการเดินเรือในทะเลมีความจำเป็นต้องพึ่งพาข้อมูลด้านอุตุนิยมวิทยาเป็นอย่างยิ่ง ยุคต้นของกรมอุทกศาสตร์มีการโอนด้านอุตุนิยมวิทยาไปมาบ้าง แต่ด้วยความจำเป็นงานด้านอุตุนิยมวิทยาจึงเป็นส่วนหนึ่งของงานอุทกศาสตร์กองทัพเรือจนปัจจุบัน
ผมนี่เป็นรุ่นแรกนะที่ที่จบ พักนาวินเราอุตุนิยมวิทยา จบมาสองคนจากโรงเรียนในเรือ แล้วก็มาอยู่ ที่กรม อุตุนิยมวิทยาตั้งแต่ปีศูนย์สองตอนหลังก็โอนให้ กองทัพเรือ ให้กรมอุทกศาสตร์เป็นผู้ดำเนินการแต่ผู้เดียว
จากสถานีพยากรณ์อากาศ สถานีทหารเรือสัตหีบบนยอดเขาแหลมเทียน สู่ที่ตั้งที่ตำบลพลูตาหลวงจังหวัดชลบุรี ใกล้กับสนามบินอุตภเปา ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ การดำเนินงานด้านอุตุนิยมวิทยาได้เริ่มขึ้น และเป็นส่วนสำคัญของกิจการอุทกศาสตร์จากนั้นเป็นต้นมา การตรวจอากาศประจำวัน การพยากรณ์อากาศข้อมูลสำคัญที่รอคอย เครื่องหมายทางเรือ ดวงตาแห่งท้องทะเล จากประภาคารแห่งแรกของประเทศไทยที่สร้างเสร็จในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ตั้งอยู่ที่สันดอนปากแม่น้ำเจ้าพระยา จนถึงประภาคารที่มีคนอยู่ประจำ กระโจมไฟและทุ่นเครื่องหมายต่างๆ คือเครื่องหมายหาตำแหน่งเรือ เครื่องหมายแสดงสิ่งอันตรายต่อการเดินเรือ หนึ่งในงานด้านอุทกศาสตร์เช่นกัน ที่ได้รับการดูแลมาอย่างยาวนาน
สำหรับประภาคารเนี่ยจะต้องมีเจ้าหน้าที่เฝ้านะครับ จะต้องมีการที่ว่า ซ่อมบำรุง ทีนี้ถ้าหากว่า เป็นกระโจมเหล็กเนี่ยก็ต้องไปทำความสะอาดทุกปี ทหารเนี่ย ผมก็เห็นว่าเขาเสี่ยงเขาขึ้นไปเคาะสนิมตั้งแต่กระโจมไฟเนี่ยนะครับสูงสามสิบเมตร เขาเคาะสนิมทาสี
อุปกรณ์การเดินเรือ เครื่องมือแห่งการเดินทางไกล การมีแผนที่เดินเรือเพียงอย่างเดียวไม่เพียงพอที่จะทำให้เกิดความสะดวกในการเดินเรือ เครื่องมือสำคัญในการออกเรือของเรือหลวงในราชนาวีไทยตลอดจนเรือเดินทะเลทั่วไป หรือที่เรียกว่าอุปกรณ์เดินเรือนั้น รวมทั้งเครื่องมือและเอกสารประกอบอื่นๆล้วนมีความสำคัญเกี่ยวข้องทั้งสิ้น และได้ถูกจัดให้เป็นส่วนหนึ่งของงานอุทกศาสตร์ สำหรับการนำศาสตร์ที่เกี่ยวข้องนี้มาจัดทำเป็นเอกสารมีขึ้นมาช้านานแล้ว เช่นประกาศชาวเรือ มาตราน้ำ หนังสือนำร่องเป็นต้น ซึ่งยังคงจัดทำมาจนถึงปัจจุบัน เวลาและวารีที่ผูกพัน จากเครื่องวัดแดดที่ใช้ในการวัดมุมและนาฬิกาโครโนเมตรที่ใช้บันทึกเวลา จนถึงนาฬิกาชนิดลูกตุ้มแบบไขลานที่มีความเที่ยงตรงสูง ใช้รักษาเวลามาตรฐานประเทศไทยมาหลายทศวรรษ นับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จนถึงเสียงแจ้งสัญญาณเทียบเวลาที่เริ่มมีขึ้นในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า การรักษาเวลามาตรฐานเป็นปัจจัยที่สำคัญในการเดินเรือ และการปฏิบัติการทางเรืออื่นๆ เครื่องมืออาจเปลี่ยนไปตามวิวัฒนาการ แต่การรักษามาตรฐานเวลาของกรมอุทกศาสตร์จะต้องมีมาตรฐานเช่นเดิม เรื่องของน้ำ ข้อมูลการขึ้นลงของน้ำที่ต้องอาศัยสถานีวัดระดับน้ำตามจุดต่างๆที่มีอยู่ เพื่อเป็นข้อมูลในการเดินเรือ เดิมไม่สามารถทราบระดับน้ำล่วงหน้าจากเครื่องมือที่มีอยู่ได้เลย ต่อมามีการนำเครื่องจักรทำนายน้ำ ซึ่งนำเข้ามาใช้เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จนหมดยุคลง
เครื่องจักรทำนายน้ำเนี่ย ความจริงแล้วถ้าหากเราจะเทียบกันแล้วมันก็คือคอมพิวเตอร์นั่นเอง คือ mechanical computer คือยังไง คือกระแสน้ำน้ำที่เราเห็นขึ้นลงเนี่ยนะ เมื่อคุณไปคำนวณ กระจายออกไปแล้ว คุณจะได้เป็น sine curve หลายๆ sine curve นะจำนวนก็คือที่จำนวนวง ไอ้วงนั่นน่ะแต่ละวงนั่นน่ะคือแทน sine curve แล้วก็เส้นสายเชือกที่ผ่านวงนั้นน่ะก็คือ ตัวบวก มันจะถูกบวกเข้าไปโดยโดยไอ้เส้นเส้นเส้นเทปที่ผ่านตามวงต่างๆ แล้วก็ไปออกเป็นผล
ปัจจุบันยังคงการทำนายน้ำด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยและคงทำโดยต่อเนื่อง เรืออุทกศาสตร์การเดินทางที่ไม่จบสิ้น เรือคือปัจจัยหนึ่งที่สำคัญของงานอุทกศาสตร์ในระยะแรกตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จึงได้มีการจัดตั้งหมวดเรืออุทกศาสตร์ขึ้น เรืออส หรือเรืออุทกศาสตร์หมายเลขต่างๆถูกจัดอยู่ในหมวดเรืออุทกศาสตร์ จนถึงเรือสำรวจแผนที่ลำสำคัญ คือเรือหลวงจันทระ ที่นอกจากออกเรือเพื่องานอุทกศาสตร์แล้วยังเคยเป็นพระราชพาหนะในการเสด็จประพาสทางทะเลของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี การเสด็จประพาสทางทะเลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์
ที่เท่าที่ผมเคยรับเสด็จนะในหลวงเนี่ยหลายครั้งอย่างทรงระบายข้ามอ่าวนะไปที่หมู่เกาะอ่างทอง ไปที่ภูเก็ตเนี่ยที่เห็นเห็นที่สามภาคแหละ ภาคหมู่เกาะอ่างทองนั้นผมเป็นแค่นายสำรวจแต่ภาคที่ไปภูเก็ตนั้นผมเป็นต้นเรือด้วย ส่วนใหญ่ตอนนั้นก็ประมาณสิบกว่าวันที่นานในหลวงที่นานที่สุดนะครับ แต่ที่นานคือสมเด็จย่าที่ผมรับเสด็จ นั่น สามสิบกว่าวัน สำรวจแผนที่เสร็จก็เปลี่ยนก๊าซกระโจมไฟเพราะฉะนั้นช่วงเปลี่ยนก๊าซกระโจมไฟเนี่ยมันก็มีจังหวะที่เรือจอดนิ่งๆได้บ้างท่านก็เสด็จลงเรือตอนนั้น ไปเปลี่ยนแก๊สท่านก็ไปด้วย คือท่านส่วนใหญ่ก็เยี่ยมประชาชนเนี่ยเป็นหลักใหญ่ที่ท่าน แบบอยู่ในใจของท่านอยู่แล้วนะ
งานอุทกศาสตร์ได้ผ่านกาลเวลามาอย่างยาวนาน และยังคงก้าวเดินต่อไป
งานอุทกศาสตร์เป็นงานที่มีความเก่าแก่ มีความเป็นสากล และมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง หากไม่มีงานอุทกศาสตร์ การขนส่งคมนาคมในท้องทะเลก็จะเป็นไปได้ยาก การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในท้องทะเลก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ ดังนั้น พวกเราชาวอุทกศาสตร์มีความตระหนักในความสำคัญของงานอุทกศาสตร์เป็นอย่างมาก
คุณค่าแห่งงานอุทกศาสตร์ภายใต้ผืนธงแห่งราชนาวีไทยนี้ มิได้มีความสำคัญแต่เพียงในราชนาวี หากประเทศชาติก็ประจักษ์ในความสำคัญ ที่มีต่อทุกวงการเสมอมา ความก้าวหน้าที่มีมาทุกยุคทุกสมัยเป็นดั่งการแสวงหาศาสตร์แห่งน้ำ อุทกศาสตร์แห่งราชนาวีไทย ที่ยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่จบสิ้น
ศาสตร์แห่งน้ำ อุทกศาสตร์แห่งราชนาวีไทย คืออีกบริบทหนึ่งของกองทัพเรือที่มีส่วนสำคัญต่อคนไทยอยู่หลายประการ เราจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมานำเสนอแก่ท่านผู้ชมในครั้งต่อไป พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ